มาดูกรรมวิธีการทำแปรงขัดพื้นนะคะ มันก็ไม่ยากนะ ดูดิ ทำง่ายๆ ส่วนอันนี้การเก็บผ้าห่มนะคะ ผ้าห่มนวม แพ็กเกจจิ้งใส่เข้าไป โอ้โห ใช้เครื่องมือทั้งนั้นเลย ส่วนอันนี้ โอ้ ลายสวยนะเนี่ย ผ้าห่มทำมาแล้วก็รีด อันนี้การสกรีนเสื้อนะคะ สวยมาก ง่ายมากด้วย นี่ก็ติดยี่ห้อ อ๋อ เขาทำกันอย่างนี้เหรอ โอ้ ว้าว ง่ายมากเลย อันนี้ก็ติดป้ายนะคะ ติดป้ายนี่แอดเคยมี ก็การพับใส่ถุงนะคะ โอ้โห สวยเลย ง่ายมาก ส่วนอันนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ อันนี้การซีลค่ะ การซีล เอาสุญญากาศนะคะ เอาอากาศออกไป แล้วก็ซีลให้มันเรียบร้อย โอ้โห อันนี้การเก็บถุงค่ะ ถุงพลาสติกค่ะ